250 มิลลิลิตรเดี๋ยวเคี่ยวให้แตกมันก่อนกะทิส่วนนี้เดี๋ยวแจ็คจะคั่วกับพริกแกงนะครับใช้ไฟกลางนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆให้กะทิเริ่มแตกมัน พอกะทิเดือดแตกมันแบบนี้แล้วใส่พริกแกงคั่วลงไป4ช้อนโต๊ะและแจ็คเพิ่มพริกแกงเผ็ดลงไป1ช้อนโต๊ะครับเติมกะปิลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันให้พริกแกงเข้ากับกะทิเลยนะครับขั้นตอนนี้แจ็คจะผัดให้พริกแกงสุกส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเนี่ยครับให้เข้ากันแบบนี้เลย พริกแกงเดือดส่งกลิ่นหอมแบบนี้ใช้ได้แล้วนะเติมกะทิลงไปอีกครับกะทิในส่วนนี้จะใช้500มิลลิลิตรนะวันนี้จะไม่เติมน้ำเปล่าเลยทำแบบข้นๆรสชาติอร่อยแน่นอนปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนครับสำหรับรสชาติเนี่ยเพื่อนๆชิมแล้วก็ปรุงตามชอบได้เลยนะ แล้วก็น้ำปลาครับอีก1ช้อนข้อแนะนำเพื่อนๆควรชิมพริกแกงของตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าพริกแกงบางเจ้าเค็มมากนะครับฉะนั้นก่อนจะปรุงควรชิมพริกแกงก่อนส่วนตัวแจ็คชิมแล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่เราปรุงเนี่ยชิมอีกรอบนึงครับแจ็คโอเคกับรสนี้ละพอน้ำแกงเดือดขึ้นมาใส่เนื้อปลาลงไปครับรสชาติตอนนี้กลมกล่อมละใส่ปลาลงไปให้โดนความร้อนจะไม่แกงนานนะเพราะว่าปลาสุกมาแล้วครับกดกดคนๆให้โดนความร้อนก็พอจะให้อยู่ในน้ำแกงแบบนี้ประมาณ5นาทีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบก็ใช้ได้ นะครับพอเดือดขึ้นมาแบบนี้ใส่ชะอมลงไป แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปได้เลยตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง กดกดให้จมน้ำนะครับขั้นตอนนี้เราจะไม่คนแรงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวปลาจะเละแจ็คจะใช้วิธีกดกดให้โดนน้ำแกงร้อนๆนะครับและขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องนานนะครับเพราะว่าชะอมสุกง่ายแค่นี้ใช้ได้แล้วนะครับปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยกลิ่นหอมมากๆเลยเพื่อนๆวิธีทำก็ง่ายรสชาติอร่อยเปลืองข้าวแน่นอน สูตรที่ทำในวันนี้ได้2จานเลยนะครับ2จานแบบนี้ทานได้ทั้งครอบครัวสำหรับปลานึ่งแจ็คว่าอร่อยกว่าปลาทอดเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับหอมอร่อยมากๆเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อน